ตรงนี้ก็เป็นเงินหมุนเวียนและก็มีอาหาร อันดับแรกเราต้องสร้างแหล่งอาหารไว้ก่อน นี่ครับ สร้างแหล่งอาหาร ปลาสวายนี่คือใหญ่แท้เบิ่งตักให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ได้ตัวเดียวพี่น้อง ไวแห้ง ขนาดได้หลายเด้อครับเด้อนี่ยังตักได้ตัวเดียว ขนาดของปลาเฮา ว่าสิใส่ใหญ่ขนาดได้แล้ว ว่าสิได้จักตัว โอ้ยพี่น้องได้ครับได้ ปลาเข็งกับพันใหญ่บาด ว่าปลาเข็งนี่ก็จะเป็น ซ้ำเป็นปลาพี่เลี้ยงครับ เบิ่ง สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มาพอกับบ่าวน้องในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะวันนี้บ่าวน้องก็จะพาพี่น้องไปอัปเดตเบิ่งปลาดุก อุยเนาะครับเนาะปลาดุกอุยปลาดุกยักษ์ครับผม นี่ครับผมบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะ เบิ่งต้นพริกขี้หนูครับผมปลูกไว้ โอ้ ได้เก็บหน่วยไปตำแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยมะละกอนี่งามแฮงเด้อพี่น้องนี่ครับ เบิ่งต้นใหญ่ดีแฮง เอาเฮ็ดใส่กระถางนี่ก็ ดีครับผมกับพวก นี้เราก็จะได้กิน นานนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวน้องก็จะพาพี่น้องไป ส้มมึงเลยนะครับเนาะไปเลยครับผมครับผมหมักม่วงหน่อยนะครับเนาะหมักม่วงหน่อย ตั้งแต่ รุ่นโบราณครับผมนี่หมักม่วงโบราณนะครับเนาะ ก็เอาไว้บายโบกครับพี่น้อง กำลังเริ่มสุกแล้วครับผมนี่ นี่มาเจ็บ ยามแมลง ได้สามหน่วยครับผม เลาะหาเจ็บเบิ่งได้สามหน่วยเนาะตัวนี้เขาก็ เอาออกนี่ก็เอาแกนเพิ่นออกนะครับเนาะเอาเข่า บายโบกอู้แสบเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งดกแห้งครับผมนี่กำลัง โลนลงให้เฮาได้กินแล้วครับผมเฮาปลูกไว้เนาะเพราะว่าบ่าวน้องว่าหายากแห้งครับม่วงหน่อยเนาะก็เลยปลูกไว้อู้หลายต้นครับ โซนทางนั้นเนาะ ทางนี้เฮาก็จะ มีของหวานกินแล้วพี่น้องนี่ครับผมมะม่วงบายโบกนะครับเนาะ โบกบาย ไปเลยครับจะพาพี่น้องไปส้ม อืมตรงนี้ก็จะเป็น หอมเขียวด้วยครับเดิน กล้วยหอมเขียว นี่บ่าวน้องตัดออกเพราะว่า ต้นแค่ เพิ่นสูงแห้งละ เพิ่นส่งบ่อยากออกดอกเนาะพี่น้องเนาะบ่าวน้องก็เลยตัดต้นเลยตัดแล้วเพิ่นแตกในพี่น้องเบิ่งงามครับผม ถ้าเฮาตัดออกถ้าบ่ตัดออกเพิ่นก็จะแก่ซื่อๆครับ อู้หลายเด้อพี่น้องหนึ่งใส่ปลาครับ หนึ่งใส่ปลา ได้มีปลาแล้วกันนี่แหละครับผม ดอกแคนะครับเนาะ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปลาดุกอุยเด้อพี่น้องเด้อบ่าวน้องเอามาลงในบ่อผายางนี่ครับเบิ่ง อยู่น้ำครับพี่น้องนี่บ่ได้เติมน้ำเลยนี่ เป็น กระเกียบซ้ำพลาสติกพี่น้องแต่ว่าเป็นผ้าคลุมรถยนต์เฮาเนาะครับเนาะ นี่ครับบ่าวน้องก็เอา มาลองทดลองเบิ่งครับนี่ก็ดีครับพี่น้องเฮาบ่ต้องทิ่มครับผม ก็คือเพิ่นขาดจักหน่อยเนาะครับเนาะเฮาก็เอามาเป็นปูแทน ผ้ายางได้เลย พูดครับ นี่ เฮาเฮ็ดบ่อซ้ำนี่ก็เลี้ยงได้อยู่ครับพี่น้องประมาณสองร้อยกว่าโตได้ น้ำเลิกนี่อยู่ประมาณสามสิบเซนเด้อพี่น้องเด้อตรงนี้ครับบ่เลิกแห้งปานใด เพราะว่าจะเป็น บ่อเลี้ยงแหนแดงแต่ก่อนอยู่แล้วบ่าวน้องก็เลย เอา พลาสติกออกนะครับแล้วเราก็เอา ผ้าคลุมรถนี่มาลงแทน นี่ครับก็ได้แหนแดงแหนแดงนี่ก็เอาไปให้ปลาแหน่เพราะว่าเพิ่นอยากว่ายเลยครับนี่ต้องเพิ่นยบลงเพิ่นจะขึ้นมาใหม่นะครับเนาะ ก็เอารุ่นนี้แหละไปให้ปลาเฮากินได้ ย่างมากก็พอได้ให้ปลาเข็ง ปลาเข็งก็เริ่มจะกินอาหารจักหน่อยแล้วครับ เพราะว่าบ่หลายนะพี่น้องเนาะปลาเข็งอยู่ประมาณ ร้อยกว่าโตอยู่บ่ครับซื้อมาถุงหนึ่งถุงหนึ่งประมาณ ร้อยกว่าโตเนาะ ครับตรงนี้บ่าวน้องเอามาลงนี่แหละครับพี่น้อง เนาะก็มือกล้องพี่น้อง นี่เบิ่งแหนแดง เอาแหนแดงลงมาให้เพิ่นกินแหน่ปลาสวายบ่ปลาสวาย เบิ่งครับทากินเป็นปุ่มพี่น้อง บ่อปลาสวาย อืม บ่อปลาสวายนี่เอาน้ำมาเติมลงอีกครับพี่น้องเอาน้ำมาใส่ เพราะว่า ม่วนนั้นน้ำเพิ่นยังปลายังหน่อยบ่าวน้องก็เลยบ่ทันเอาปลา เอาน้ำมาลงนะครับเนาะแต่ว่าเอาปลาน่ะมาลงแล้ว ก็จะให้ยามมื้อแลง ปกติก็ต้องค่ำพุ่นล่ะครับพี่น้องจึงจะมาให้ นี่ก็คือจะมาให้ ตรงนี้ก็เอาปลาเอาน้ำมาปล่อยลงอีกเลยครับพี่น้อง นี่ มาเบิ่งใส่ปลาดุกอุยนะครับเนาะ นั่นครับพี่น้องเบิ่ง ยามมื้อแลงเด้อครับเด้อ โตเริ่มใหญ่ เจ้าก็ต้องมาตักพี่น้องเบิ่งบ่ อืมปลานี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอามาให้ทดลองเบิ่งครับ เดี๋ยวไปเอากระตองกันครับ เอาเฮ็ดไว้ประมาณนั้นนะพี่น้องกะ มีปลากิน เลี้ยงอยู่ประมาณสามอาทิตย์แล้วครับผม เดี๋ยวจะย่างไปเอากระตองมาตักปลาก่อน ปลาดุกอุยนะครับเนาะเฮาก็จะเฮ็ดอยู่ขนาดนี้แหละครับผมของบ่าวนองก็หาบ่อ มีหาบ่ออยู่นี่ก็พอได้เบิ่งยามมื้อเช้ามื้อแลง ตรงนี้ก็เป็นเงินหมุนเวียนแล้วก็มีอาหาร อันดับแรกเราต้องสร้างแหล่งอาหารไว้ก่อน นี่ครับสร้างแหล่งอาหาร ปลาสวายนี่คือใหญ่แท้เบิ่งตักให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ได้ตัวเดียวพี่น้อง ไวแฮง ขนาดได้หลายเด้อครับเด้อนี่ยังตักได้ตัวเดียว ปลาสวาย หนึ่ง ได้ตัวเดียวครับนะ ปลาหลายแฮงแต่ว่าหากตักปักตักปลาได้ตัวเดียว พูดครับ เดี๋ยวให้เพิ่นหว่านอาหารลงเจ้าสิ ตักให้พี่น้องเบิ่งนำเบิ่งขนาดเพิ่นนำแน่ บ่อปลาดุก เป็นปลาดุกอุยนี่ครับเบิ่งปลาดุกอุย เพื่อจะเข้ามากินข้างในนำแน่เนาะ เป็นปลาดุกอุย อยู่ประมาณสามอาทิตย์พี่น้องนี่ เอามาปล่อยไว้เนาะครับเนาะ สิมาเบิ่งขนาดของปลาเฮา ว่าสิใส่ใหญ่ขนาดใดแล้ว ว่าสิได้จักตัว โอ้ยพี่น้องได้ครับได้ ปลาเข็งกับพันใหญ่บาด นี่ครับเบิ่งขนาดโตปลาเนาะ ว่าปลาเข็งมันสิอยู่นำ เบิ่งติละพี่น้อง สามอาทิตย์ครับผมซื้อมา ปลาเข็งกะตัวใหญ่เลี้ยงดีแฮงเป็นปลาเข็ง ตัวงามแฮง ก็พอได้เพิ่นเป็นพี่เลี้ยงปลาหน่อยให้เฮา มากินอาหารได้ดี แม่น เพราะว่าเป็นบ่อปลาเข็งอยู่แล้วครับนี่ตรงนี้เป็นบ่อปลาเข็งอยู่แล้วน้ำเพิ่นท่วมเนาะปลาเฮาก็ออก ก็จะเหลือบ่ค่อยหลายตรงนี้ครับผม ก็เลยกลายเป็นมีปลาเข็งแล้วก็มีปลาดุกนำเนาะครับเนาะ เลี้ยงใส่กันได้เลย เป็นปลาดุกกับปลาเข็งอยู่ร่วมกันได้ตัวนี้เป็นบ่อปลาดุกดุกอุยพี่น้อง สามอาทิตย์แค่นั้นเด้อครับพี่น้องนี่ ถ้าใหญ่ไวขนาดนี้ ประมาณสองเดือนนี่เฮาก็ทำเงินได้แล้วครับผม เบิ่งขนาดงามโตงามแฮง เพราะว่าปลาเข็งนี่ก็จะเป็น ซ้ำเป็นปลาพี่เลี้ยงครับ เบิ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นปลาเข็งแต่ก่อนบ่าวน้องเอามาเลี้ยง จะเป็นพันธุ์ ปลาเข็งพันธุ์ เป็นปลาเข็งพันธุ์ใหญ่ นี่ครับเป็นปลาเข็งพันธุ์ใหญ่บ่าวน้องก็เอาขึ้นไปเลี้ยงไว้ อยู่ใน หน้าเขานำครับผมเพื่อเราจะได้ให้เพิ่นขยายพันธุ์เนาะ แม่นรุ่นน้อยนี่ก็จะเป็นลูกเพิ่น นี่ครับ เป็นปลาเข็งพันธุ์พันธุ์ใหญ่ครับผมบ่าวน้องเอามาปล่อยไว้แล้วก็เอา ม้วนหนึ่งออกจากนี่นำแน่ครับนี่ตอน น้ำท่วมก็เอาขึ้นไปตึกแหเอาไปนำไปปล่อยไว้ข้างบนนำครับนี่ นะครับเนาะ ตอนนั้นบ่าวน้องก็เอาขึ้นจากนี่แน่ก็เอาไปเลี้ยงไว้ในบ่อกบ นะครับก็เอาออกจากบ่อกบก็ขึ้นไปข้างบนเลย ตัวงามแฮง ตัวปลาหมอพันธุ์ใหญ่นะครับเนาะ นี่สิเป็นรุ่นลูกเพิ่นครับพี่น้องเพิ่นก็ออกแม่แพร่ลูกนี่ออกเองนะครับเนี่ย ถ้าเลื่อยไปประมาณ สี่เดือนห้าเดือนไปเพิ่นก็ออกลูก เป็นปลาเข็ง ปลาเข็งหมันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าเฮาเลื่อยประมาณเฮาเลื่อยจับ กำหนดเฮาพี่น้องเฮากำหนดจับอยู่ประมาณสี่ห้าเดือนนี่ก็ สามารถ เอามาทำเงินได้ให้เพิ่นตัวใหญ่เนาะเพราะว่าเขาเจ้าจะเลี้ยงเป็นปลาเข็งพันธุ์ใหญ่นี่ก็คือ พวกเป็นปลาเข็งหมันนะพี่น้องประมาณสามเดือนเพิ่นก็สิใหญ่เต็มที่เพิ่นสิบ่ออกลูกไข่ซื่อแต่บ่บ่ออกลูก แต่ว่าถ้าเฮาปล่อยไปโดนๆเพิ่นก็ออกลูกคือเก่าครับ นี่สิเป็นลูกเพิ่น เพิ่นก็จะออกมาเฮาก็จะได้เป็น ขยายพันธุ์เองเลยตัวใหญ่แฮงอยู่เด้พี่น้องเบิ่ง ขนาดตัวกำลังงามตัวลายๆเลย ก็ได้กินอาหารนำปลาดุกนี่ครับพี่น้องเบิ่งเพิ่นก็อยู่นำกัน ปลาเข็งนี่กับปลาดุก จะอยู่นำกันได้เบิดครับเป็นปลาดุกยักษ์ก็อยู่นำกันได้ ถ้า เบิ่งปลาดุกนะครับเนาะ นี่ ปลาดุกอุย นี่ครับปลาดุกอุย ตัวสี ออก ลายๆจักหน่อย นี่เบิ่งเบิ่งคางเพิ่นได้ครับพี่น้องเพิ่นจะมีจุดนี่ครับนี่ ปลาดุกอุยจะออกเหลืองๆจักหน่อย โอ้ใหญ่ไว้เด้ครับพี่น้อง เอามาเลี้ยงเอามาปล่อยไว้ตอนนั้นตัวละ อืม สามอาทิตย์ครับพี่น้องเบิ่งนี่สามอาทิตย์เบิ่งโตปลาเลย คุณน่ะซ้ำยาว เติบแล้วพี่น้อง สามอาทิตย์ ถือว่าถ้าสามอาทิตย์นี้เฮาก็เลี้ยงได้ใหญ่ไวอยู่ครับบ่ทันถึงเดือนเลย เพราะว่าซื้อมารุ่นนี้ก็เป็นตัวละบาทห้าสิบ ถ้าเป็นปลาดุกยักษ์นั่นจังซื้อมาตัวละบาทครับ แม่น เริ่มเลี้ยงแต่หัวปีนี่สิเลี้ยงง่ายครับแล้วก็ใหญ่ไวเพราะว่าหน้านี่เป็นหน้าร้อนปลาเฮาก็ว่าแต่หว่านอาหารลงเพิ่นก็ต้องการอาหารเลย เพิ่นจะกินกินแล้วก็โตใหญ่ไวแต่ว่าเฮาก็ต้องให้ปริมาณนำ ก็คือหนึ่งเฮาก็ต้องคอยให้ไปเรื่อยๆ ปลาน้อยเฮาก็ต้องให้เพิ่นกินน้อยก่อนเฮาก็ต้องเบิ่งบ่อปลาเฮานำเฮาซื้อปลามาหลายบ่ ถ้าปลาเป็นพันเฮาก็ต้องให้ขึ้นไปอีกถ้าปลาห้าร้อย ปลาสามร้อยก็ต้องลดลงมาอีกเพราะว่าเฮาหว่านอาหารแล้วก็เป็นสิ้นเปลืองซื่อๆนี่ครับ โตงามครับสิสังเกตได้ง่ายก็คือ ออกเหลืองเหลืองๆจักหน่อยแล้วก็เป็นจุด นี่ครับอยู่ข้างเพิ่นจะบ่มีลาย ใส่ขนาดนี้แล้ว นะโตงามอยู่ครับพี่น้อง เพิ่นก็คะใส่กันไปแน่ก็ว่ามันสิสูสีกันเบิดครับ ปล่อยไปเลยปลาเข็งพันธุ์ใหญ่นี่เฮาก็ รุ่นนี้ก็จะได้เป็นแม่พันธุ์แล้วเด้อพี่น้องเพิ่นก็ ออกลูกได้แล้ว ออกลูกแล้ว หลายโตอยู่ครับขนาดตักขึ้นคราวเดียว เฮาก็จะพอได้ นี่แหละครับผมได้อยากได้กินอยู่ตรงนี้แหละบ่าวน้องกับพาพี่น้องมาเบิ่งตอนแรกนะครับเนาะบรรยากาศยามมื้อแลงนำแน่เพราะว่าเฮาก็ มาให้อาหารปลาปกติก็ให้ตอน เกียบประมาณทุ่มแล้วจะมาเกียบหมูนำเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวน้องก็จังจะพาพี่น้อง มาเบิ่งอีกทีนึงครับเฮาจะพาพี่น้องมาเบิ่งหมูเนาะครับเนาะนี่แหละครับผมก็เฮ็ดอยู่ประมาณห้าบ่อก็ มื้อหมุนเวียนให้เฮาได้เฮาก็เลี้ยงช่วงนี้ฟ้าวเลี้ยงเลยครับผมเพราะว่าเฮาก็จะได้ ปลาสิได้ใหญ่ไวเป็นหน้าร้อนนะครับเนาะเฮาก็สิเลี้ยงอยู่ประมาณเดือนกว่าเฮาสองเดือนเฮาก็จับขายได้แล้วเพราะว่าขนาดบ่าวน้องเลี้ยงแล้วสามเดือน ก็ตัวใหญ่ขนาดนี้โอ้พี่น้องสามอาทิตย์ครับผมบ่าวน้องก็เว้าผิด นี่ครับผมเว้าสามเดือนได้ขายเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นว่าสามอาทิตย์ ตรงนี้ก็แค่สามอาทิตย์ครับพี่น้อง เบิ่งเลยก็สามารถ สร้างรายได้ให้เฮาได้ ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวน้องก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับ